ขอบคุณโดเนทห้าบาทจากคุณพีรพลไซงามด้วยนะครับ จบตอนที่เล่มเท่าไหร่ครับ ตอนนี้จบยังครับ ผมอ่านแค่สิบสองกับสิบสามเลยไม่รู้ครับ ตอนนี้ยังไม่จบครับ ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ครับ ขอบคุณมากครับ ห้าบาทจากคุณอนุพันธ์ ปสาละโว ใจเย็นๆนะครับ ขอบคุณมากครับ แปดบาทจากคุณศิโรดมดวงประทีป ดูแลตัวเองด้วยนะครับพี่ รอดูคลิปอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ หกบาท จากคุณภูตะวันห่อทิวงศ์ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ สิบบาทจากคุณธนายุทธทองดี สู้ๆนะครับ ติดตามตลอดเลย ขอบคุณมากครับ เออ ทำไมถึงอยู่ที่นี่ล่ะ ลูกะจัง ก็เป็นแฟนนี่คะ ที่บ้านจัดปาร์ตี้วันเกิดทั้งที ก็ต้องไปร่วมสิ เออ เดี๋ยวสิ แต่เราคุยกันว่าจะเจอกันพรุ่งนี้นี่นา อืม เออ เอ๊ะ ค่ะ นั่นสินะคะ อืม เออ นะ นี่มัน อืม ความแตกชัดๆ ความแตกชัดๆว่า มิซึระจะมาปาร์ตี้วันเกิดด้วย เพราะที่คุยโทรศัพท์เมื่อวาน โบที่หัวเหมือนเขาเลย เฮ้ย ถ้าจะพูดให้ถูก มิซึระเป็นแค่แฟนเช่า แต่ลูกะจังเป็นแฟนจริงๆ มีแต่มิซึระที่ถูกชวนมางานวันเกิดคนเดียว จะทนไม่ได้ก็ไม่แปลก ขอโทษนะ ที่ไม่ได้บอก วันนี้มิซึระจะมาจริงๆนั่นแหละ แต่มันฉุกเฉิน เพราะย่าพูดขึ้นมาว่าอยากจัดงานฉลองวันเกิดให้ทั้งสองคนพร้อมกัน ไม่ได้อยากจะปิดบังหรืออะไรหรอกนะ อืม เออ เอ๊ะ เออ งั้นเหรอคะ เออ เอ้ย แย่แล้ว โกรธสุดๆเลย ต้องไปด้วยกันแล้วล่ะ พูดอะไรก็ไม่ฟังเลย จะว่าไปลูกะจังช่วงนี้ ดูจะอดทนไม่ไหวกับเรื่องแฟนตัวปลอมซะแล้ว นี่มันจะไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย อืม นี่ดูเด็กคนนั้นสิ น่ารักจัง โอ้โห หน้าอกใหญ่มาก เดทเหรอ ควงแขนกันด้วยเหรอ น่าอิจฉาจัง อือฮึ อือฮึ เออ อืม ถึงแล้ว ที่นี่แหละ บ้านฉัน โห บ้านใหญ่จังเลยนะคะ สี่ชั้นเลยเหรอ ไม่ใหญ่หรอก บ้านฉันแค่สองชั้น ชั้นสามกับสี่เป็นห้องเช่า ให้คนเช่าน่ะ อย่างนี้นี่เอง ทำอพาร์ตเมนต์เหรอคะ แต่ก็บริหารเงินกับร้านสะดวกซื้อแบบแทบจะไม่พอ แค่เป็นเจ้าของห้องเช่าก็ต้องดูแลจัดการอะไรเยอะแยะแล้ว จะควงแขนแบบนี้ต่อไม่ได้หรอก เอ๊ะ อะ ปิ๊งปอง หนูจิซุรุ อะ เอ๊ะ ลูกะเหรอ เออ อืม ปฏิกิริยาสุดยอดมาก เดี๋ยวจิซุรุตามมาน่ะ จู่ๆไปชวนเลยก็เลยไม่ว่าง ขอเข้าไปได้ไหม สวัสดีค่ะ โอ้ งั้นเหรอ เปิดเดี๋ยวนี้แหละ งั้นเหรอ น่าเสียดายจัง แต่มันก็กระทันหันจริงๆนั่นแหละ แค่สละเวลาตามมาก็ขอบคุณแล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นลูกะ ย่าก็ต้อนรับอยู่แล้ว มีเพื่อนมาด้วย หนูจิซุรุจะได้วางใจ ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักกันซะหน่อย เข้ามาได้เลย คาซึยะ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยสิ อยากถูกเรียกว่าหนูบ้างจัง อืม เรียกชื่อเฉยๆไม่น่ารักเลย หนูจิซุรุจะมาตอนไหนเหรอ เห็นบอกว่าหกโมงน่ะ จริงๆก็อยากให้กินอาหารตอนที่ยังร้อนอยู่ แต่ช่วยไม่ได้แฮะ เออ ไม่เห็นเหมือนวันเกิดเราเลยแฮะ ตกแต่งซะสุดยอดเลย ชื่อถูกขีดฆ่าด้วย มีอะไรที่ลูกะกินไม่ได้ไหมคะ เออ ไม่มีค่ะ ไม่เป็นไรเลย เออ เอ๊ะ ซูชิ สุดยอดมาก มีมากกว่างานเราสองเท่าแน่ เฮ้ย หืม เออ ไม่พูดอะไรเลยเหมือนเดิม อืม คือว่านี่ ขนมค่ะ เป็นของฝากเล็กๆน้อยๆค่ะ เออ เอ๊ะ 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 ให้พวกเราเหรอ ไม่ได้ให้คาซึยะหรือจิซุรุเหรอ อ๋อ มีอย่างอื่นให้ทั้งสองคนอยู่แล้วค่ะ เป็นวันที่หลานชายคนสำคัญเกิดทั้งที ถือเป็นวันสำคัญของคนในครอบครัวด้วยใช่ไหมล่ะคะ งั้นขอรับน้ำใจนี้ไว้นะจ๊ะ โห ยังเด็กอยู่เลยแท้ๆ แต่มารยาทดีจัง สมแล้วที่เป็นเพื่อนหนูจิซุรุ เฮ้ย นี่มันแปลกเกินไปแล้ว ตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย รู้สึกถึงความไม่สงบสุขยังไงก็ไม่รู้ เออ งั้น ลูกะจัง ฉันจะพาทัวร์บ้านนะ เอ๊ะ พาทัวร์เหรอ พูดอะไรของคาซึยะ บ้านเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นซะหน่อย ยกระดับเกินไปแล้ว เออ เอาน่า ทุกคนเตรียมเครื่องดื่มไปก่อนแล้วกัน เตรียมเลยเตรียมเลย หืม ลูกะจัง นี่ห้องครัวนะ หืม นี่ตู้เย็น ต้องแนะนำละเอียดขนาดนั้นเลยเหรอคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย เออ หา ไม่เป็นไร เรื่องอะไรคะ เรื่องพวกเรานะสิ จะไม่เผลอพูดใช่ไหม กับที่บ้าน ทุกคนยังเข้าใจว่ามิซึระเป็นแฟนนะ จะไม่ไปเผลอพูดอะไรกับย่าใช่ไหม เธอทำท่าทางแปลกๆด้วย ฮิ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  เออ เดี๋ยวก่อน แบบนี้ก็แย่สิ ฉันยังเชื่อคำพูดนั่นได้ใช่ไหมเนี่ย หน่อย ก็ทั้งสองคนขี้โกงนี่คะ เป็นแค่แฟนเช่าแท้ๆ แต่จะมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดกับที่บ้าน โดยปิดฉันเป็นความลับเนี่ยนะ มันมีเรื่องอะไรลึกซึ้งจนต้องปิดบังด้วยเหรอคะ ก็บอกอยู่ว่าไม่ได้ปิดบังไง เมื่อกี้ก็พูดอยู่นะ เฮ้ย ก็แฟนน่ะ คือฉันไม่ใช่หรอ แต่คุณจิซุรุเป็นคนโปรดของคุณย่า ก็เลยพูดยาก บอกกับฉันแบบนั้นใช่ไหมคะ อืม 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 ก็ใช่อยู่ เสียงดังไปแล้วลูกะจัง งั้นต้องให้โอกาสฉันกู้ชื่อเสียงกลับมาบ้างสิ ฉันไม่ได้เป็นโรคชอบตัวเองซะหน่อย แล้วก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณจิซุรุด้วย อืม อืม นั่นสิ นั่นสินะ ใจเย็นๆ ใจเย็นก่อนลูกะจัง ที่ฉันพูดมันก็แค่สงครามยืดเยื้อ แต่ตอนนี้คุณจิซุรุไม่อยู่ ถือเป็นโอกาสของฉันค่ะ เออ เดี๋ยว อะไรกัน ฉันจะทำให้คุณย่า ชอบฉันให้ได้ ขอให้มีวันเกิดที่ดีนะคะ เออ เอ้ย ลูกะจังกลับมาแล้วเหรอ ค่ะ พาทัวร์อย่างดีเลยค่ะ น้ำส้มได้ไหมจ๊ะ ว้าว แก้วน่ารักจังคะ เออ เฮ้ย โอ้ย ไปตายสิ งั้นเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนน้ำดอกไม้ให้นะคะ ไม่เป็นไรแน่นะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงจ้า อืม ดูไม่ค่อยดีเลย อะ สวัสดีค่ะ อืม หืม ที่เมืองโอยาม่า เขตซากาบาชินะ รบกวนด้วยล่ะ เฮ้อ
日暮れだけが通り過ぎてゆく。パッと光って咲いた花火を見ていた。きっとまだ終わらない夏が。